오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아.
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านสามแพรกค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนกภูลธรรมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเพลพัฒน์วัดตรงครับ
ขอเชิญรับชมวิดีโอแนะนำโรงเรียนเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านสามแพรก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 เดิมตั้งอยู่ริมคลองบางสามแพรก ด้านฝั่งตะวันตก ซึ่งห่างจากโรงเรียนปัจจุบัน 1 กิโลเมตร สร้างเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2482 ก่อสร้างเป็นอาคารเรียนชั่วคราว ต่อมา พ.ศ. 2500 ผู้ใหญ่เฉื่อยและคุณแม่หนอสุขนก ได้มอบที่ดินเพื่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ เป็นอาคารเรียนแบบป.1 ข ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนบ้านสามแพรกในปัจจุบัน บนเนื้อที่ 6 ไร่ 34 ตารางวา โรงเรียนบ้านสามแพรก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 33 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เน้นคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา รู้คุณค่าทรัพยากร รักษาสิ่งแวดล้อม สอดคล้องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านสามแพรก ตั้งอยู่ในพื้นที่ดินเค็ม จึงทำให้พบเจอผักชะครามได้อย่างแพร่หลาย ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนื่องจากผักชะครามเป็นพืชที่นิยมนำมาประกอบอาหาร นักเรียนและคณะครูจึงร่วมกันคิดและวิเคราะห์ว่า ผู้คนนิยมรับประทานอาหารแบบใด จึงได้ข้อสรุปคือ ผู้คนนิยมรับประทานอาหารว่างเป็นส่วนใหญ่ จึงเป็นเหตุผลสำคัญให้ทางโรงเรียนบ้านสามแพรกนำผักชะครามมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบ มาเป็นกิจกรรมบริษัทสร้างการดีชื่อว่า แป้งแปลงร่างชะครามล่อปลา ต่อมาเข้าประกวดโครงการกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบุรี 1 โรงเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ ได้รับรางวัลชมเชย และเข้าแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 การแปรรูปอาหารข้าวเกรียบผักชะคราม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง แต่เนื่องด้วยข้าวเกรียบชะคราม เริ่มมีผู้ผลิตอย่างแพร่หลาย คณะครูและนักเรียน จึงร่วมกันคิดค้นการสร้างผลิตภัณฑ์จากชะครามเพิ่มขึ้น โดยนำชะครามมาทำเบเกอรี่ ใช้ชื่อว่ากรีนนี่ จากนั้นจึงเปลี่ยนชื่อเพื่อสร้างภาพจำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ในชื่อว่า กรีนนี่ฟินนี่ และเพิ่มน้ำชะครามฮันนี่ไลม์ สร้างความหลากหลายในการเลือกรับประทาน ต่อมาจึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ติ่มซำคือซาลาเปาและขนมจีบ โดยนำชะครามมาผสมกับแป้งเป็นเนื้อแป้งชะคราม การเผยแพร่ผลิตภัณฑ์จากชะครามสู่คนภายนอก การจัดกิจกรรมทุบเห็ดนางฟ้ากินปลาหมอคางดำเรียนทำตับจาก มีการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนที่ทำจากชะคราม และมีการเรียนรู้การแปรรูปอาหารจากชะคราม ร่วมกิจกรรมสร้างภาคีเครือข่ายระหว่างโรงเรียน การเปิดตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ การไปเปิดบูธกิจกรรมพอสว เพื่อเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ และการไปร่วมมหกรรมอาหารพื้นบ้านอำเภอบ้านแหลม
น้ำชะครามเป็นไงคะ ตอนแรกนึกว่ายังไงคะ
ตอนแรกอะนึกว่าจะเค็มเพราะว่าชะครามอะเขาอยู่ที่แหล่งธาตุที่เกิดจากน้ำเค็มแหล่งน้ำเค็มเขาก็ต้องมีรสชาติเค็มใช่ป่ะพอเอามาแปรรูปเป็นน้ำดื่มมันหวานอร่อยถ้าเกิดว่าใครเคยกินอัญชันมะนาวมันคล้ายๆกันมากอร่อยค่ะ
กิจกรรมต่อไปเข้าชุมชน ห้องเรียนภูมิปัญญาจากชุมชน อาหารจากชะครามอัตลักษณ์ชุมชน เราปล่อยให้น้องๆได้เข้าไปพูดคุยกับพ่อๆแม่ๆในชุมชนแล้วก็ไปดูต้นชะครามกันจริงๆครับก่อนที่จะมารับประทานอาหารกลางวัน
อันนี้เป็นกรีนนี่ผักชะครามค่ะ กินนี่ อร่อยไปอีก
นี่เป็นขนมใบชะครามครับคุณครูเขาตั้งชื่อกันว่ากรีนนี่ครับไม่ใช่บราวนี่นะ
อร่อย
ยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์เลยครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องชิมให้หมด อ๋ออันนี้ปลานิล
โรงเรียนบ้านสามแพรก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
มันซ้ำแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านสามแพรกจะมาเล่าเรื่องราวของใบชะครามพื้นที่ของเราที่ไม่ได้มีแต่ความอร่อย แต่ยังมีประโยชน์มากมายจนพวกเราต้องหาวิธีมาแปรรูปให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ ใบชะครามหน้าตาดูอาจธรรมดาธรรมดา แต่มีดีกว่าที่เราคิดนะคะ ที่สำคัญมีสารอาหารเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเบต้าแคโรทีน สูงกว่าผักบุ้งจีนถึง 20 เท่า แถมยังมีแคลเซียม สารต้านอนุมูลอิสระอีกเพียบเลยค่ะ
จากที่เพื่อนเล่าไปพวกเราคิดว่าใบชะครามมีประโยชน์ขนาดนี้ก็น่าจะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนได้ครับ เราเริ่มจากการลองผิดลองถูกทำของอร่อยอร่อยหลายอย่างเลยครับ เราเคยทำข้าวเกรียบ น้ำชะครามน้ำผึ้งมะนาว กรีนนี่ฟินนี่ที่คล้ายบราวนี่ ซาลาเปาแป้งชะคราม และขนมจีบแป้งชะคราม พวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้เพิ่มมูลค่าให้กับใบชะคราม และแล้วก็ทำให้คนในชุมชนรู้จัก และเห็นความสำคัญของใบชะครามมากขึ้นครับ
และล่าสุดนี้พวกเราได้ลองแปรรูปใบชะคราม มาทำเป็นผงชะคราม เพราะพวกเราสังเกตเห็นว่าเพื่อนๆชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากเลยค่ะ พวกเราจึงนำผงชะครามมาผสมกับแป้งและทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ
การทำแบบนี้ทำให้เมนูก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดา มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้น และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเราด้วยครับ พวกเราภูมิใจที่ได้นำพืชท้องถิ่นอย่างชะคราม มาพัฒนาจนกลายเป็นของอร่อยอร่อยได้หลากหลายรูปแบบครับ ขอขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองผลิตภัณฑ์จากใบชะครามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้บ้านสามแพรกหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่
น่ารักมาก
คือชะครามเชคเชคค่ะ
เป็น
มีที่บูธเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวตามไปนะคะชิมนะคะที่บูธนะคะ อร่อยค่ะบ้านสามแพรกตอนนั้นไปช่วยจับปลาหมอคางดำกันนะโอ้ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ของบ้านสามแพรกที่ทำจากชะครามหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ
อร่อยครับ ครับผม
해요. 사랑에 빠진 난.
날 웃음 질 수 있게 해줘요.